นักร้องนักแสดงสาวโฟร์ ศกลรัตน์แชร์โพสต์นี้ลงอินสตาแกรมหลังมีข่าวอันฟอลพระเอกหนุ่มชื่อดัง หลังจากเป็นประเด็นที่ถูกจับตาอยู่ไม่น้อยสำหรับนักร้องนักแสดงสาวโฟร์ ศกลรัตน์ ที่พักนี้ดูแปลกๆชอบโพสต์เศร้าเหมือนกับว่าเป็นคนอกหักอย่างไงอย่างนั้นอีกทั้งข่าวบันเทิงช่องแปด ก็ได้ออกมาพูดถึงประเด็นที่มีบางคนแห่โยงไปถึงพระเอกหนุ่มคนหนึ่งซึ่งอาจจะหมายถึง พระเอกคนดังอย่างเกรท สพลหรือไม่ปรัชนีหลังชาวเน็ตได้ทำการเข้าไปส่องอินสตาแกรมของโฟก็พบว่าอันฟอลและลบภาพของเกรทออกไปหมดเกลี้ยง ซึ่งทั้งโฟและเกรทเคยร่วมงานกันในซีรีส์เรื่องหนึ่งและถูกจับเป็นคู่จิ้น และได้มีการจับผิดว่าคู่นี้สนิทสนมกันมากกว่าเพื่อนหรือไม่อย่างไร โฟแชร์โพสต์นี้หลังอันฟอลโล่ลบภาพพระเอกดังล่าสุดโฟก็ได้ออกมาแชร์โพสต์สตอรี่ลงอินสตาแกรมส่วนตัวซึ่งเป็นรูปคุณตาคุณยายจุ๊บกัน พร้อมกับแคปชั่นที่ว่า I L per sempre esiste basta crederci come ci hanno creduto loro ซึ่งแปลได้ว่าตลอดไปมีอยู่จริงแค่คุณต้องเชื่อมั่นเหมือนที่พวกเขาเคยทำงานนี้ทำเอาหลายๆคน ต่างสงสัยกันแบบสุดๆว่าเกี่ยวเนื่องกับการที่เจ้าตัวได้ทำการอันฟอลพระเอกหนุ่มจริงหรือไม่อย่างไร